Flex Delivery Fin from Home.
สวัสดีค่ะ FJ เซนนะคะ อย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าตอนนี้ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า กำลังมีกิจกรรมสุดฟินนะคะ Flex Delivery Fin from Home ค่ะ เราจะส่งตรงมื้ออร่อยนะคะ ถึงบ้านเลยแบบฟรีๆนะคะ ร้านอร่อยเนี่ยเยอะมาก แต่ไม่ต้องไปเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคนไปส่งให้ค่ะ ซึ่งมีร้านอยู่ใน list เยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะติดตามรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปดูได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่แฟนเพจ Flex Station นั่นเองนะคะ แต่วันนี้พิเศษมากค่ะ เพราะว่าเซนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปหนึ่งในร้านที่อยู่ใน list ของเรานะคะ จะเป็นร้านอะไรน่าสนใจขนาดไหนตามเซนไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิกัดแรกแล้วนะคะ ที่อยู่ใน list ของ Flex Delivery Fin from Home ค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้ข้างในเนี่ยของอร่อยเพียบเลยนะคะ นี่คือร้านอาหารนะคะ เราจะมาเปิดประสบการณ์ให้ชาว Flex ทุกคนได้รู้จักกันกับร้านนี้เลย ร้านปีกุนค่ะ และตอนนี้นะคะเซนก็อยู่กับเชฟแอนดี้ยังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าพอเซนหลุดเข้ามาในร้านปีกุนเหมือนหลุดจริงๆ เพราะว่าเซอร์ไพรส์มากกับการตกแต่ง decoration ต่างๆ คือมันเหนือความคาดหมายของเซนนะเชฟแอนดี้ช่วยบอกถึงที่มาที่ไปได้ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้คะ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วร้านนี้ที่ที่สร้างขึ้นมาจริงมีใฝ่ฝันจะทำร้านเนี่ยก็คือเป็นแต่ละคอนเซปต์สิ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็หนึ่งใน
อืม
หนึ่งในสิ่งที่มันฝังใจตั้งแต่เด็กเนี่ยคือภูเขาทองจำได้ว่าเราไปภูเขาทองต้องมีประทัด
อ่า
ใช่ไหมครับ เป็นงานวัดใช่ไหมแล้วมี
ค่ะมีแสงมีสีมีอะไรอย่างเงี้ย
มีแสง พูดง่ายๆสมัยก่อนจะปาร์ตี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
แสงสีเสียงอะถ้าไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วมันเป็นเสน่ห์ที่มันไม่มีจริตนะครับมันเป็นความน่ารักในในในความสนุกนะซึ่งซึ่งมันมันดึงเรากลับไปที่เด็กเด็กๆสำหรับผมร้านอาหารคือที่ปล่อยของ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
นะอ่ามัน let's say everyone is an artist ผมใช่ไหม
และนี่คือเวทีของเชฟแอนดี้ยังที่แบบปล่อยออกมาเป็นแบบนี้
เวทีของผมใช่ครับผม
เชฟแอนดี้พูดแบบนี้คือเซนอยากชิมแล้วอะแต่รู้มาว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แอบบอกนิดนึงนะคะว่าชาว Flex ที่เป็นผู้โชคดีก็จะมีโอกาสได้ทานฟรีด้วยสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือข้าวปีกุน
ครับข้าวปีกุนครับ
เป็นยังไงคะข้าวปีกุน
ต้องบอกก่อนว่าทำไมร้านนี้ชื่อปีกุนเพราะว่าร้านนี้เราใช้หมูทุกอย่างเป็นหมูเมนูหมูเนี่ย inspiration มาจากตอนเด็กๆเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าคนรุ่นผมเนี่ยอาจจะเห็นนะเปิดหนังสือขายหัวเราะจะมีนะรูปมีพ่อแม่ลูกนั่งอยู่นะครับ
ค่ะ
นั่งกินข้าวมันมีคำพูดคำหนึ่งว่าอยู่ประเทศไทยแล้วว่าหิวข้าวข้าวสวยร้อนๆกับพริกน้ำปลาดีๆไข่ต้มฟองหนึ่งก็สุดยอดแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าคนไม่เคยกินข้าวที่ดีมากๆจะไม่เข้าใจคำนี้เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวปีกุนกันนะครับมันคือข้าวสวยที่ดี
ค่ะ
นะครับ หมูเนี่ย ผมว่าหมูส่วนเป็น pork jaw หรือว่าเขาเรียกว่าคอหมู
อ่า
หรือถ้าฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
pork jaw หนึ่งตัวจะมีแค่ สอง ชิ้น เพราะอยู่ตรงแก้มนะมันจะเยอะนะครับ
อือหือ
พริกน้ำปลาผมก็เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
โอ
นะครับ มีหอมเจียว
้
นะครับ
ค่ะ
มี ไดคอนฟักรู้ป่ะใช่ไหม ไดคอนใช่ไหม
ฟักเหรอคะ
ขาวๆมาดอง มีมาแครอทมาดอง
ค่ะ
ใช่ผักชี มันคือส่วนประกอบบ้านๆเลย
อือหือ
นะครับเดี๋ยวทำให้ดูทำบ้านๆเอามาย่างบ้านๆแล้วก็แค่ใส่ใจ
เหรอคะ โอ
นะครับในการหุงในการย่าง
้
เดี๋ยวลองทานดูครับ
วันนี้เราจะได้เห็นเชฟแอนดี้ยังทำให้ดูด้วย
ครับ ครับ
แล้วเซนจะเป็นตัวแทนเองค่ะ วันนี้ FJ ทุกคนต้องอิจฉา FJ เซนนะคะ เพราะว่าเซนจะได้ชิมฝีมือเชฟแบบร้อนๆเลย
ครับผม
ใช่ไหมคะ งั้นเราไปไปตรง station กันเลยดีไหมคะ
ได้เดี๋ยวไปตรง station กันนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาของข้าวปีกุนนะคะ โอ้โห ต้องขอบคุณเชฟแอนดี้ยังมาก ๆ เลยนะคะ น่าทานมากทุกคนดูสิ นี่อยากให้แบบ เห็นกันแบบใกล้ ๆ แล้วก็ได้กลิ่นกันด้วยนะคะ นี่หอมมาก แล้วก็ความเก๋ของเขานะ คือแค่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มแจ่วก็อยู่ในขันเหรอ <laughs> ขันเงินนะคะ แล้วก็มีไข่มะตูม มีกูสเบอร์รี่นะ มีองุ่น อันนี้คือแค่แบบ ยังไม่ใช่พระเอกของงานนี้อะเพราะพระเอกคือหมูนะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวเซนชิมให้ดูแล้วนี่ยังมีต้มแซ่บอีกโอ้โห ทานแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนิดหนึ่ง อร่อยจริง อร่อยมาก เฮ้ย อร่อยจริงนะแก มันดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราชิมข้าวพร้อมกับไข่นะคะ ข้าวนุ่มมาก ข้าวนุ่มเลยอะก็คือไข่ก็กำลังดีเลย เป็นแบบเยิ้มๆมา เป็นแบบ ยางมะตูมอะ คือดีทุกอย่างเลยองค์ประกอบ แล้วเดี๋ยวมีผลไม้นะคะ คือกูสเบอร์รี่กับองุ่นเนี่ย คือช่วย สำหรับใครที่ว่าเอ้ยมันไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือดีมาก อืม แล้ว presentation คือน่ารักมาก อยู่ในกะลา ลงตัวมากเลยมันดีมากเลยทุกคน มันดีจริง ๆ นะ ต้องบอกกล้องไหนถึงจะเชื่อ เรามองเข้าไปในนั้นเลยอะว่ามันแบบไม่ได้โกหกนะคะ ข้าวปีกุนค่ะ เลิศ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้าวปีกุนน่าทานใช่ไหมคะ เซนทานแล้วนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยการันตีได้เลยเชื่อเซนได้นะคะ นี่อิ่มแล้วยังอยากทานต่อเลยนะคะ เดี๋ยวต้องกลับมาทานเองค่ะ และนี่ก็คือแค่หนึ่งในเมนูที่ Flex หนึ่งศูนย์ สี่จุดห้า ตั้งใจอยากจะส่งให้คนที่เป็นผู้โชคดี ซึ่งกติกาเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ได้ Fin From Home กันแบบง่ายๆเลยค่ะ กับ Flex Delivery Fin From Home นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเกาะติดรายละเอียดกันให้ใกล้ชิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางหน้าปัดวิทยุ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะคะ หรือว่าผ่านทาง Facebook Fanpage Flex Station ก็ได้ค่ะ และโอกาสหน้าร้านหน้า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า จะพาไปที่ไหน เซนจะได้ไปไหม FJ คนอื่นจะได้อิ่มแทนเซนหรือเปล่า ต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่า FJ เซนเนี่ยมาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สี่โมงจนถึงทุ่มครึ่ง ฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย
Flex Delivery Fin from Home.